ความที่อายุเยอะเนี่ยจะเดินทางไกลทุกคนก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะกูจะฉี่ที่ไหนก่อนก่อนเดินทางนะ ก็เลยนึกวันกันขึ้นมาว่าถ้างั้นต้องไปที่ที่มหาลัยจะได้มีส้วมมีอะไรสะดวกหน่อยนะครับก่อนจะเดินทาง เพราะงั้นตอนเช้าก็เลยไปชุมนุมกันที่ที่จุฬาซะก่อน นะครับตั้งแถวเดี๋ยวขอดูภาพเมื่อกี้สักครู่ก่อนครับ เอออย่างเงี้ยนะครับ คือตอนต้นๆเลยเนี่ยนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่รุ่นพี่เก่าๆเลยนะครับบางท่านอายุเจ็ดสิบกว่าแปดสิบแล้วนะครับก็ยังมาแล้วก็มาเจอกัน มีความรู้สึกเหมือนกันครับว่าแผ่นดินของเราถึงคราวจำเป็นที่ต้องแสดงพลังแล้ว เพราะฉะนั้นชาวจุฬาทั้งปวง ไม่ว่ารุ่นไหนก็แล้วแต่ที่ที่คำนึงที่คำนึงถึงแผ่นดินว่าจะต้องจัดการแก้ไขอะไรบางอย่างจึงมารวมพลังกัน นิสัยของทั้งจุฬาและธรรมศาสตร์เป็นแบบเดียวกันครับ พวกเราเกิดมาในแผ่นดินไทย กินข้าว เรียนหนังสือ และเราก็คิดอยู่เสมอครับเราทำมาหากินในเมืองไทยเราคงยึดแผ่นดินไทยนี้แหละเป็นเรือนตาย
ครับไม่ต้องไปตายต่างประเทศนะครับไม่ต้องไปตายดูไบอะไรเงี้ยนะครับ ครับที่จริงทีแรกก็ชวนชาวธรรมศาสตร์ว่าไปรวมกันที่จุฬาดีไหม ชาวธรรมศาสตร์ก็เกรงใจกลัวจุฬาจะกว้างไม่พอ <laughs> ก็ จะเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าเนี่ยบังเอิญนะครับบังเอิญว่า แผนมันผิดไปเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับเป็นความโชคดีอะครับ พอดีว่าทาง สวนลุมเนี่ยมีตั้งขบวนตั้ง เจ็ดแปด ขบวน แล้วก็ขบวนแรกที่ออกไปเนี่ยทีแรกได้ยินว่าลุงกำนันจะออกตั้งแต่ขบวนที่หนึ่งแปลว่าก็มีความขัดข้องทางเทคนิคนะครับ ขบวนหนึ่งก็ท่านผู้ใหญ่สาธิตได้นำไปนะครับ ชาวจุฬาก็ออกจากจุฬาเพื่อไปดัก ที่แยกปทุมวันนะครับช่วงนั้นก็ประมาณสัก สิบเอ็ดโมงนะครับ ปรากฏว่าก็ได้ยินเสียงโห่กันมาตะไกลแล้วครับโอ้โหเป็นที่อบอุ่นนะครับ ก็ชาวจุฬาก็ไป รออยู่นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยรถเครื่องเสียงของเรายังยังใช้การได้นะ <laughs> ยังใช้การได้ก็ได้คุยกันปรากฏว่าท่านผู้ใหญ่สาธิตเนี่ยเห็นว่าชาวจุฬาไปรออยู่นานนะครับ ก็เลยให้ความกรุณาบอกว่าเอาจุฬาออกหน้าไปเลยนะครับ ก็ขบวนหน้าเราก็เลยลุยถือธงชมพูเนี่ยกันเป็นแถบเลยครับออกหน้าไปนะครับ เลยนำรถ ท่านท่านผู้ใหญ่สาธิตแล้วก็ท่านปุณปุณพงศ์นะครับ ก็ปรากฏว่า มีชาวจุฬาเนี่ยใส่เสื้อชมพูไปรอดักกลางทางเพราะคิดว่ากว่าจะผ่านคงน่าจะเที่ยงนะครับพอ สิบเอ็ดโมงเริ่มเดินไปเนี่ยก็วิ่งมาเข้าขบวนกันแทบไม่ทันละครับ
พอดีรถคือคือพวกเราที่เดินเดินขบวนกันไปเนี่ยนะครับมีความตระหนักดีครับว่าเราต้องไม่ทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อน รถเมล์ทั้งหลายมาติดอยู่นะครับรถรถที่วิ่งบนถนนนะครับกำลังติดอยู่ นะฮะ หัวขบวนก็บอกว่าอ้าวโบกให้รถเขาไปก่อนตำรวจก็โบกรถให้ไป พวกเราก็เห็นว่าขบวนมันส่วนหน้านะเดินไปแล้วพวกเราเอ๊ะถ้าอย่างนั้นทำไมเราไม่แทรกเข้าไปก็เลยต้อนชาวจุฬาเอ้าเราเข้าไปตรงนี้แล้วกันนะครับ ขืนยืนคอยอยู่ตรงนั้นแดดร้อนตายนะครับก็เลยเอ้าลุกเข้าไปเลยครับ พอดีบังเอิญนะครับเขาบอกว่ารุกเข้าไปอย่าได้ถอยยืนยืนอยู่แถวนั้นก็เลยเดินเข้าไปเลยนะครับ
ครับโดยสรุป ก็ชาวจุฬาก็เลยมีโอกาส ได้เดินลุยไปถึงลานพระรูปเป็นกลุ่มแรกๆนะครับ ไปสักการะ พระบรมรูปทรงม้านะครับจากนั้นก็ไปสักการะรัชกาลที่เจ็ดต่อนะครับแล้วก็เดินทางกลับนะครับ คงจะมาสวนกับทีมธรรมศาสตร์สักกลางๆทางมั้งครับ
เอ่อ
พอพูดถึง พอพูดถึงว่าไปสตาร์ทที่ปทุมวันเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าสตาร์ทจากธรรมศาสตร์ไปลานพระรูปเนี่ยใกล้ที่สุดนะฮะ แล้วแต่ว่าของเราเนี่ยสตาร์ทจากประตูสอง ไปถึงหน้าดุสิตธานีก็จะเที่ยงแล้ว เป็นการเดินทับไกลที่ประธานเหมาเจ๋อตุงยังต้องงงครับ ไปไหนไม่ได้แถมเครื่องเสียงเสียอีก ก็
ครับในภาพเนี่ยคุณหมอนรินทร์นะครับคุณหมอนรินทร์ซึ่งเป็นหนึ่งในแกนนำในกลุ่มแพทย์นะครับ ก็มาร่วมขบวนอยู่บนรถด้วยกันนะครับ ภาพต่อไปเลยครับ
มี
ภาพนี้เป็นบรรยากาศที่เราเคลื่อนผ่านมุมหนึ่งของพระราชวังนะครับเป็นภาพที่ร่มรื่นมากเลยครับ เชิญเชิญภาพต่อไปเลยครับ อ๋อภาพมันเรียงลำดับ <laughs> ไม่ค่อยดีอันนี้เลี้ยงข้าวต้มกันก่อนออกเดินทางนะครับ
ก็ก็จะเล่าให้ฟังครับเดี๋ยวทางทางนั้นผมจะมีอะไรบางอย่างเอ่อเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟัง พวกเราทั้งหลายเมื่อวานนี้นะครับผมออกเอ่อเดินทางไปพร้อมๆกับชาวจุฬา ด้วยกันนะครับด้วยเสบียงที่เตรียมไปคือกล้วยน้ำว้าสี่ผลเท่านั้น สี่ลูกเท่านั้น สองคนกับเมียผมนะครับภรรยาผมเป็นชาวธรรมศาสตร์ เราคิดกันว่า เราเดินทางไปเนี่ยแม้กระทั่งห้องน้ำก็มีเตรียมไว้ให้เรานะครับก็คงจะไม่ไม่ยากลำบากอะไร แล้วก็ไปด้วยกล้วยสองใบ คนละสองใบ เดินไป เพื่อนๆนะครับที่เดินไปด้วยกัน ตอนที่ไปถึงมุมสวนจิต ไม่ค่อยไหวแล้วแล้วก็รู้สึกว่าต้องพักแล้วก็เลยนั่งพัก ส่วนผมนั้นเดินต่อไปอีกหน่อยหนึ่ง เห็นทางด้านขวามีสนามม้าแล้วมีร่มไม้อยู่ ก็ไปแวะ แวะ รู้สึกลาแล้วเหมือนกัน แล้วก็นั่งลงข้างๆรั้วนะครับนั่งลงข้างๆรั้วคนที่เดินมานะฮะถามอีกไกลไหมเนี่ยนะครับ ท่านทั้งหลายครับ ผมบอกกับเขาว่า มองไปข้างหน้า ตรงนั้นมีสะพานเล็กๆข้ามสะพานก็ถึงแล้ว เขาหันกลับไปพูดกับเพื่อนครับ มาแค่ข้ามสะพานนี้เองไปไปด้วยกัน พวกเราทั้งหลายครับ ผมนึกขึ้นมาสองอย่างครับ หนึ่ง การเอาชนะคนสุดจะดื้อคนเลวคนชั่วเนี่ย มีสองวิธี หนึ่งใช้อาวุธครับ แต่การใช้อาวุธนั้น จัดการกับรัฐบาลที่เลวที่ชั่วเนี่ย เราจัดการมาหลายเที่ยวแล้วไม่เคยไม่เคยได้รับสิ่งดีๆเลย มีท่านกำนันบอกว่าไม่ใช่วิธีการจัดการที่ดีที่สุดต้องใช้วิธีสันติอหิงสา พวกเราจึงได้มารวมกันที่นี่นั่นแหละ ผมคิดครับ การจะ การจะจัดการกับคนเหล่านั้นด้วยวิธีสันติอหิงสา หนึ่ง ใจนั้นต้องแน่วแน่ สองต้องยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองมุ่งจะกระทำ ซึ่งพวกเรามวลมหาประชาชน ได้ทำแล้วจนเป็นที่ประจักษ์แก่ตาของชาวโลก ไหนพวกเราทั้งหลาย ใครก็ตามที่ศรัทธาในแนวทางนี้จงกำหมัดขวาชูขึ้นมา แล้วตะโกนพร้อมๆกันครับว่า เราจะสู้ด้วยกัน
เราจะสู้ด้วยกัน
พวกเราทั้งหลาย อันที่สองครับไม่ใช่แค่ยืนหยัดเท่านั้น ต้องประกอบไปด้วยความเพียรอันยิ่งยวด เมื่อวานนี้ผมนึกขึ้นมาทันทีเลย อะไรหนอที่ทำให้คนเราเพียรอย่างยิ่งยวดขึ้นมาได้ ก็นึกถึงพระบรม นึกถึงนึกถึงพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวของพวกเรา เรื่องพระมหาชนกครับ พวกเราทั้งหลาย ในขณะนั้นกำนันเดินผ่านไป ผมนึกถึงเรื่องพระมหาชนก พระมหาชนกนั้นมีเรื่องอยู่ว่า ด้วยความมุ่งมั่นอยากจะได้สิ่งดีๆ พระมหาชนกจึงจึงขนสินค้าลงเรือใบ ออกเดินทางไป มุ่งหมายจะเอา สินค้าไปขาย เรือนั้นแตกครับ เมื่อเรือแตกนั้นคนทั้งหลายแตกฉานซ่านเซ็น ต่างว่ายน้ำหนี หนีความตายด้วยความกลัวตายเป็นที่ยิ่ง ยังแต่พระมหาชนกเท่านั้น ที่รู้ว่า ตัวเองต้องไม่กลัวตาย และต้องมุ่งมั่นทำในสิ่งที่บุรุษพึงกระทำ คือมองคอมเมนต์ให้ให้เห็นได้ว่าตัวเองจะต้องไปว่ายไปในทิศนี้ให้ได้ พระมหาชนกกระโดดลงไปในน้ำ แล้วว่ายไปด้วยกำลัง ในขณะที่ผู้คนทั้งหลาย ต่างแตกตื่น ว่ายหนีสัตว์ร้าย มีปลาร้ายเป็นต้น มีปูร้ายเป็นต้น ไอ้ปลาบางตัว มองหน้าแล้วเอ๊ะสี่เหลี่ยมอีกต่างหาก ในขณะที่ว่ายไปนั้น นางมณีเมขลาเหาะลงมา แล้วก็ถามว่าเอ๊ะใครเนี่ย มัวว่ายน้ำอยู่ได้ พวกเราทั้งหลาย พระมหาชนกนั้น ว่ายน้ำอยู่กลางแดดกลางทะเลหลวงจนหน้าดำ เหมือนใครก็ไม่รู้นะ ครับคล้ายครับคลาน แต่ยังว่ายด้วยความเพียรทั้งทั้งที่ยังไม่เห็นฝั่ง มณีเมขลาก็เลยถามว่าเอ๊ะนี่ใคร ว่ายอยู่ทำไม พระมหาชนกแหงนมองขึ้นไปบนฟ้าบอกว่า ดูก่อนเทวดา เรากำลังกำลังทำความเพียรอยู่ บุคคลเมื่อกระทำความเพียร ย่อมได้ชื่อว่าไม่เป็นหนี้แก่เทวดา แก่ญาติ บิดามารดา และอันหนึ่ง คนเมื่อทำความเพียรนนั้น ย่อมไม่เสียใจในภายหลัง พวกเราทั้งหลาย เมื่อวานนี้แดดร้อนแทบตาย ใครหนอที่เดินไปด้วยความเพียร ไหนพวกเราทั้งหลาย จงให้กำลังใจแก่กัน ด้วยการชูกำปั้นขึ้นมา แล้วพูดพร้อมๆกันว่าเราจะเพียรทำไปด้วยกัน รักน้ำใจของพวกเราทุกคนครับ ก็คงสวัสดีแค่นี้แหละครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ มิตรภาพและพลารภาพของทั้งธรรมศาสตร์และจุฬาจะอยู่คู่นิรันดร์เพื่อรับใช้พี่น้องมวลมหาประชาชนครับขอบพระคุณครับ